<laughs>
นะครับก็อันนี้คือ พี่ปรีชา นิ่มสะอาด
ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
70ครับ
อายุ70นะครับเดี๋ยว
ครับ 22 พฤษภาเนี่ย
ครับเดี๋ยวพอดีผม นายสมยศ กาญจนะกรรมการสหกรณ์นะครับก็มา บริการพี่เขาถึงบ้านเพราะผู้สูงวัย นะครับ เงินเฉลิมพระเกียรติร10นะครับ
ครับ
ครบอายุ
70ครับ
70รอบที่ 2รับรอบที่2นะครับที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
สมาชิกเราบางคนไม่ได้รับ แต่ทางสหกรณ์เขาส่งมาทางไปรษณีย์ บางทีไปรษณีย์ส่งมาไม่ถึง ก็เลยบางคนบอกไม่ได้เลยเนี่ยที่ผมไปเยี่ยมมันเนี่ยนะ
ครับ
บางคนบอกไม่ได้เลยผมก็เลย อาสาเอามาให้กับสมาชิกถึงที่บ้าน
ครับแต่หนที่แล้วคล้ายๆรู้สึกว่าเขาโอนเข้าบัญชีให้นะฮะ
อำนวยความสะดวก เดี๋ยวเซ็นนี่เดี๋ยวเขาโอนเข้าบัญชีให้ แต่เขาจะมีหนังสือมาที่ผ่านมาบางทีหนังสือจดหมายที่เขาส่งมานะไม่ถึงสมาชิกนะมันเป็นอย่างนั้นก็เลยบางอย่างเงี้ย เสนันที่ท่านั่งนะ
ครับ
เขาบอกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่สหกรณ์ผมไปเช็คแล้วเขาส่งมาทุกคน
อ๋อ อ่า ครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่โต๊ะให้พี่เขาเซ็นเนาะ
อ่าครับ
นะครับครับบ้านสวยมากเลยครับ อันนี้ครับสมาชิกบำนาญเราไม่ใช่ว่าจะเดือดร้อนทุกคนนะครับบางคนอยู่สุขสบายนะครับ อยู่บ้านหลังใหญ่โตนะครับ นะครับก็ พี่ปรีชานิ่มสะอาดนะครับก็ เกิดวันที่22เดือนพฤษภาคม2496นะครับ อายุ70ปีนะครับอยู่ บ้านน้อยนะครับแต่อันนี้บ้านน้อยอยู่ทางด้านใน เลยวัดโพธิ์ทะเลมาหน่อยเดียวนะครับเลยบ้านผู้ใหญ่ยุทธมาหน่อย นะครับก็ เป็นการรับรอบที่2นะครับ ก็เอกสารหลักฐานก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีใช้สำเนาบัตรประชาชน1ฉบับสำเนาทะเบียนบ้าน1ฉบับแล้วก็ สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร1ฉบับ ไม่มีไหมนะพี่ สำเนาหน้าเล่มบัญชีธนาคาร
มีเดี๋ยวโอนเข้าสหกรณ์ไปเลย
อ๋อ ครับให้เขาโอนเลยเนาะ เราต้องมีสำเนาหน้าเล่ม ความเป็นอยู่ของสมาชิกรายนี้นะครับของพี่ปรีชานี่ก็อยู่สบายครับ อากาศร้อนวันนี้ก็ วันที่10 เมษายนแล้วนะครับ อากาศร้อนเปรี้ยงเลยอุณหภูมิ40 องศา สมาชิกเราก็นอนห้องแอร์เย็นๆสบายๆ นะครับ ก็ มีไม่มากรายนะครับที่สมาชิกเราอยู่สบายๆ ส่วนใหญ่ก็ อยู่กันแบบ จำกัดจำเกี่ยนะครับ บ้านนี้เห็นพี่เขาบอกอยู่กัน3 คนนะครับ ตอนนี้กำลังไปเอาเอกสารนะครับ
นี่เขาก็ชัดเจนดีเนี่ย
แต่ไอ เบอร์โทรศัพท์พี่ในที่สหกรณ์มีไหม
มี แล้วไม่มีฮะ
ไม่มีที่มันเป็นอย่างนั้น ผมมาขอ เบอร์โทรศัพท์จากพี่หน่อยอะ พี่หน่อยที่ว่าอยู่เลยโพทะเลไปหน่อยนะไปทางบ้านตาลนะ ก็ให้เบอร์มาไง แต่รู้แล้วว่าบ้านพี่อยู่เลยมาทางเงี้ยนะ เลยบ้านผู้ใหญ่ยุทธมานะ
ดูสมาชิกเขาก็มีเนี่ย
เบอร์พี่ไม่ได้แจ้งไว้แน่นั้นเนาะไม่ได้แจ้งไว้ในระบบเนาะ พอดีได้เบอร์พี่ไปเดี๋ยวผมได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เอาเบอร์เข้าระบบเนาะมีอะไรก็จะได้เช็ค อยู่กี่คนนะพี่ปีชา
สามคนครับ
3 คน
ครับ
ภรรยา
ครับ
แล้วก็ลูกสาว
ครับ
ลูกสาวทำอะไรนะ
พิการเป็นคนพิการ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
ครับ
พี่ปีชาตอนเกษียณ ก่อนเกษียณอยู่ที่ไหนนะโรงเรียนไหน
ทำมาไฟครับ
ท่ามาไฟอ๋อ แล้วภรรยา
เป็นแม่บ้านครับ
อ๋อแต่ก่อนอยู่ท่ามาไฟเนี่ยเนาะ
ครับ
อยู่กับพี่สะอาดเนี่ย
ครับ
โอ้ เนื้อที่กี่ไร่เนี่ยพี่
7 ไร่ครับ
ไอ้ที่ปลูกอะไรข้างล่างน่ะใช่ไหม
ไอ้นนของบ้านน้องครับผมแค่นี้แค่ถมไอ้ต้นไม้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วอันนี้ก็ไปแค่ตรง
แค่ปลูกต้นไม้เนี่ยนะ
โน่นนะต้นไม้โน่นตรงไอ้ต้นสักนู่น
อ๋อ โอ้ถึงนู่นแล้วเนาะ
ครับ7 ไร่
7 ไร่
ไปถึงแม่น้ำ
7 ไร่ก็กำลังดี
ครับ
ดูแลได้เนาะ
เราปลูกเละเกะกะเนี่ย
ดูแลได้เนาะ7 ไร่
ครับ พอเอาเด็กไปทำบุญบนศาลาก็หลวงพ่อใหญ่อะไรต่ออะไรผมทำบุญวัดโพเลเห็นผอ.นำเด็กไปขอเฮ้ยก็ยังนึกชอบใจว่าคนหนุ่ม
เอา เอา เห็นเหรอ
ความคิดดี
ก็เนี่ยถ้าพี่เห็นผมอย่างนั้นอ่ะแล้วพี่เห็นผมอย่างเงี้ยไม่แปลกเลยเพราะผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
เข้าใจก็รู้จักอยู่ก็ยังชอบใจอยู่
ครับเพราะว่า
เอาเด็กขึ้นมา บอกบุญว่าเรียรายอาหารกลางวันขอให้ช่วยพ่อแม่พี่น้องช่วย ทำบุญกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับครับเพราะว่า เด็กโรงเรียนวัดพุทธเลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กจากครอบครัวยากจน
โดยมากก็อย่างนั้นแหละ
แล้วก็ อาหารไอเงินอะไรแทบไม่ค่อยมีไปแล้ว
แต่ชาวบ้านเขานิยมผอ.นะแถวเนี้ย
ครับ
พวกเนี้ยบอก ทำอาหารกลางวันอะไรต่ออะไรเขาจะไปกันเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ ก็คือเนี่ยอย่างพี่ ปรีชามาเห็นผมบทบาทตรงเนี้ยนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ต่างจากที่ผมเป็นผอผมอยู่ตรงไหนผมทำเต็มที่
ดีครับดีครับ
มาอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกวันนะแต่ว่า ผมนึกถึงว่าเขาคือมติของพุทธเล เลือกสรรให้เรามาเป็นตัวแทนเนี่ยนะผมก็ทำอะไรมันเต็มที่
ก็ดีครับเปลี่ยนรุ่นใหม่มั่งก็ดีนะจะได้อย่างว่าเนี่ย
ตอนนี้บางคนแบบบางทีอย่างเงี้ยอย่างพี่รู้ภูมิหลังผมแล้ว มาเห็นผมอย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่แปลกใจแล้วเพราะผมก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วงั้นนะ ท้ายนี้ก็พี่ปรีชาถือว่าเป็นสมาชิกสหกรณ์อาวุโสของเรานะครับ มีอะไรจะฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ สมาชิกในการวางตนครองเรือนหรืออยู่ให้ อยู่ใช้ชีวิตให้อยู่รอดแบบพอเพียง ตามเศรษฐกิจยุคปัจจุบันมั้งครับพี่
ครับมันนี้มันก็มันที่ มันส่วนบุคคลครับความจำเป็นของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะแต่ว่าถ้าพูดถึง เรากินน้อยใช้น้อยประหยัดมันก็อยู่รอดครับ เงินเดือนข้าราชการเขาก็บอกแล้วข้าราชการก็ต้อง ให้อยู่รอดเขาเลี้ยงเราพออยู่รอด
ครับ
เราก็ต้องรู้จักประหยัดนะ ใช้จ่ายแต่พอสมควรแล้วก็เราก็หนี้สินก็ไม่ค่อยมีแต่นี้ถ้าเราใช้จ่ายเกินตัว มีเท่านี้อยากได้มากมันก็เป็นหนี้ตลอดไปแล้วพวกครูเราเนี่ยโดยมาก เรา ตามภูมิพื้นหลังพวกครูเนี่ยโดยมากกว่าคน
ครับ
ไม่ค่อยฐานะดีเท่าไหร่นักนะตามไอ้ส่วนมากนะแต่นี้เสร็จแล้ว
อืมใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผม
เราอยากมีอย่างเขาเราต้องซื้อที่ต้องปลูกบ้านต้องมีรถมันก็จำเป็นต้องแล้วก็มีลูกมีเต้าก็ต้องส่งเสียตอนนี้เราไม่มี ไอ้ทรัพย์ แต่ก่อนเลยอ่ะมัน
แต่ก่อนจากพ่อแม่
ก็ต้องครับมันก็เลยจำเป็นต้อง นะแต่ว่าเราก็ต้องประหยัดแหละครับ
อย่างกรณีของพี่ปรีชานี่ก็คือมาซื้อเองไม่ได้สมบัติ
ครับผมก็ซื้อเขาเนี่ย7 ไร่เนี่ยไร่ละ
ไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่เนาะ
ครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็เมียผมขยัน
โอ
ทำขนมขายมาโอ้โหกว่าจะมีวันนี้ได้นี่หนักหนาแล้วครับมันก็
้
พอสบายเมื่อปลายมือแหละ
รับราชการตั้งแต่ปีไหนครับโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านท่าเตยครับ 17
โอ้ทำไป
2517
รวมแล้วตอนเกษียณแล้วมาอายุราชการรวมเท่าไหร่ครับ
ผมลาออกก่อนฮะ early มา
อ๋อ
อายุราชการก็28 ปีมั้ง
อ๋อ
ประมาณนั้น
อ๋อ early ก่อน
ครับ
สาเหตุที่ early ครับ
ก็มันก็ยังว่าแล้วก็มันงานมันเบื่อเนาะมันถึงจุดอิ่มตัวน่ะมันก็ว่างั้นนะพอเราหมดความ
อืม
ด้านแล้วก็เลยเบื่อ ก็เลย
อยากใช้ชีวิตอิสระตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ ที่ทำยังไงถึง ทั้งที่เราก็ทำงาน คนนึงแล้วก็แฟนก็ขายของ
ครับ
ทำขนมขาย
มันก็ประหยัดนะครับ
ที่มาสร้างฐานะตอนนี้ก็คือประหยัด
ประหยัดอดออมครับมันก็มีน้อยกินน้อย
ไม่เล่นไม่อะไร
ครับ
อ๋อ
ผมอบายมุขผมไม่ค่อยมี
ก็คือประหยัดใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ครับ ครับ
ในสวนปลูก ผลไม้รากไม้ไว้กิน
ครับ กินบ้างแจกบ้างขายบ้างก็แล้วแต่นะครับเมียผมขยันขาย
ครับครับ อืม ตอนนี้ก็เหมือนก็เป็นตัวอย่างให้กับสมาชิกรุ่นน้องๆนะครับเพราะว่าบางทีเราได้สามีภรรยาไม่จำเป็นจะต้องเป็นครู
ครับ
เป็นอาชีพอื่นก็ได้แต่ก็ต้องช่วยกันประหยัด
ช่วยกัน
ขยัน
ครับ
เนาะ มันถึงจะสร้างฐานะได้เพราะว่า ผมไปดูบางคนก็ยัง เกษียณอย่างพี่เนี่ยนะบางคนก็อยู่กันแบบว่ากระเม็ดกระแหม่เนาะอยู่กันกระเม็ดกระแหม่ไม่
บางคนก็มีลูกมากไงผมมีลูกแค่สองคนแล้วก็ส่งเรียนคนเดียวอีกคนก็พิการเราก็ไม่ได้ส่งได้เสียอะไร
ครับ ส่งเรียนคนเดียวไปอยู่ไหนตอนเนี้ย
เป็นตำรวจอยู่ที่ ฉะเชิงเทรา
อ๋อมาเที่ยวไหมมาเยี่ยมมั้งไหม
ก็มาครับเขาปีใหม่พวกอะไร ถ้าเขามีเวลาอยู่เขาก็มาพาหลานมามีหลานสองคนแล้วผู้ชายคนหญิงคน
อ๋อ อืมพี่พิชาก็คือทำบุญที่วัดโพธิ์ทะเล
ครับวัดพุทธ
เห็นผมมาตลอดว่างั้นนะ
ครับครับ
อ่า อย่างนี้ก็ พี่ก็เป็นครอบครัวตัวอย่างของให้กับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรจำกัดนะครับในการใช้ชีวิตในการสร้างฐานะ โดยที่ว่า ไม่ฟุ่มเฟือย
ครับ
นะครับเราสร้างฐานะให้มั่นคงก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ ผมก็ยังทึ่งพี่เลยว่าเออ ยังสามารถเลี้ยงลูกซึ่งลูกเราไม่สมประกอบคนนึง
ครับ
ว่างั้นแต่ก็ยังอยู่กันด้วยกันได้
ครับ
แล้วลูกเราก็เป็นข้าราชการคนนึงแล้วก็ ต่อไปก็พี่ก็ต้องดูแลน้องเนาะ
ครับ
ต่อมานะครับ
ก็ต้องอย่างนั้นนะ
ครับก็ขอให้พี่มีความสุขเนาะแล้วก็ กราบสวัสดีแทนท่านผู้ชมที่ รับชมอยู่หน้าที่นี้นะครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับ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 ขอบคุณมากครับผอครับ
ครับครับ